สื่อมวลชน นะคะทบทวนนะคะจะเป็นไทย PBS อาคารอารีนาแห่งนี้นะคะ โดยท่านจะเข้าประชุมก่อนนะคะ จากนั้นก็เข้ามาที่ประตู A ประตูนี้นะคะ จากนั้น
และเป็นการดูแลของทางกรุงเทพมหานครร่วมกับโรงพยาบาลในพื้นที่นี้ค่ะ ไปเช็ค โรงพยาบาลเวช
ป๊อประวัง handle โดนนี้นะ
เห็นไหมพี่
ไม่เป็นไรหรอกเอาให้เอง
เดี๋ยวผมลดก่อนได้
กลัวจะโดนขา จะได้ handheld ขนาด สดเอาเลย โอเคพี่ยืนได้เลยนะ ผมอยู่ระวัง
และเป็นการดูแลของทางกรุงเทพมหานครร่วมกับโรงพยาบาลในพื้นที่นี้ค่ะ ไปเช็ค โรงพยาบาลเวช
handle โดนนี้นะ
เห็นไหมพี่
ไม่เป็นไรหรอกเอาให้เอง
เดี๋ยวผมลดก่อนได้
กลัวจะโดนขา จะได้ handheld ขนาดสดเอาเลย โอเคพี่ยืนได้เลยนะ ผมอยู่
ย้ายไม่ย้ายเข้ามาข้างในเลยย้ายเข้ามาข้างในแล้วเขาบอกไม่ต้องตรงนั้นแล้ว ได้ค่ะ
พี่มีเก้าอี้อะไรมาวางตั้งไหมคะ
มีค่ะเนี่ยเดี๋ยวนี้ ใช่ค่ะ
รอพอเขาจับ
ได้
ได้นะตอนนี้
ก็ได้แต่ว่า
สนับสนุนจากโรงพยาบาลนะครับ
นายกครับ
เราจะนำท่านไปห้องปฏิบัติการ
เขาไปดูอีกห้อง
อีกแค่ด้านซ้ายมือ
เราต้องไปรอข้างนอกแล้ว ต้องไปรอข้างนอกแล้ว
สวัสดีนะครับสื่อมวลชนที่รักทุกท่านตลอดจนประชาชนที่ติดตามข่าวสาร ในวันนี้นะครับ ก็โอกาสนี้ผมกับรองรัฐมนตรีแล้วก็ อะไรระดับ command control ทั้งหมดอะนะในส่วนของศบค ผบ.ศบค ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขปลัดกระทรวง ได้นำ ผมมาเยี่ยมชมการเตรียมความพร้อมของโรงพยาบาลสนามนะ ในเรื่องต่างๆว่าเรามีความพร้อมแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวผมจะให้ทางกทมชี้แจงรายละเอียดกันแล้วกัน แต่ส่วนวันนี้ผมก็พอใจในการเตรียมการ ในชั้นนี้นะครับแล้วก็ทราบว่า ก็กำลังเตรียมการอีกหลายพื้นที่ไปด้วยกันวันนี้ก็รองรับได้หลายเป็นจำนวนสัก 3,000 ได้ไหม 3,000 เตียง ในส่วนตรงนี้ก็คือยืนยันนะครับว่าทุกคนต้องเข้าใจตรงกันว่ามันมีคนอยู่3ระดับคนป่วยนะคือสีแดงสีส้มสีเขียวใช่ไหม คนที่มาที่นี่คือสีเขียว แดงเหลืองเขียว มานี่คือเขียวนะต้องมากักตัว14วันก็อดทนนิดนึง นะผมจะได้ปลอดภัย คราวนี้ถ้าอีกพวกหนึ่งคือพวกสีแดงกับสี เหลืองนั่นต้องไปโรงพยาบาล วันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดนะ เห็นว่าจะเตรียมการอีก500คนใช่ไหม จะนำเข้าโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนี่โรงพยาบาลก็มันมีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือเตียงความพร้อมตรงโน้นเราก็ได้เตรียมการในเรื่องของ hospital เพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม โรงแรมนะก็ขอ ความร่วมมือด้วยโรงแรมใดที่มีความประสงค์จะร่วมกับรัฐบาลในการที่เป็น hospital นะกับรัฐบาลก็ให้เสนอ ความต้องการมาเลยนะครับรัฐบาลก็ดูแลอยู่แล้วล่ะทั้งนี้ก็เพื่อจะช่วยดูแลเศรษฐกิจของโรงแรมเหล่านี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันนะวันนี้ก็คงทำยังไงจะไม่เลิกจ้างงานไม่เลิกจ้างพนักงานทำนองเนี้ยนะรัฐบาลก็ต้องดูทั้งสองข้างนะสองมิติ ผมยืนยันว่ารัฐบาลก็ยังมีความพร้อมในการรับสถานการณ์ถึงแม้ว่ามันจะดูรุนแรงขึ้น แล้วก็ขอดูสักระยะหนึ่งก่อนแล้วกันนะว่ามัน curve มันจะขึ้นมันจะลงผมพูดไปแล้วนะ ถ้าเราควบคุมได้มันก็จะสามารถที่ อะไรล่ะ มันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนที่เราเตรียมการไว้เรื่องฉีดวัคซีนต่างๆและเรื่องวัคซีนวันนี้ก็ผมก็ไล่ถามแล้วล่ะก็ไม่ได้ช้าจนเกินไป นะปัญหาก็คือ ตัวเลขวัคซีนเข้ามามันเป็นระยะระยะใช่ไหม ก็ฉีดตามระยะไม่ใช่ตัวเลขวันนี้2 ล้านมันรวมทีเดียวมันก็ไม่ใช่เพราะวัคซีนไอ้ที่เข้ามาแสนล้านโดสใช่ไหม2 ล้านโดสเนี่ยมันเพิ่งเข้ามา อันนี้เดี๋ยวก็จะกระจายไป ทุกจังหวัดนั่นแหละนะตามพื้นที่ความเสี่ยงตามระดับความสำคัญ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าแต่ละล็อตเข้ามาเราฉีดไปเท่าไหร่ใช่ไหมแล้ววัคซีนนี่อย่าลืมว่าไม่ใช่ทุกคนบอกว่าเอาฉีดเข็มเดียวแล้วกันไปก่อนหมดเลยเราต้องเตรียมความเสี่ยงไว้ด้วยนะวัคซีนเข็มที่2นี่สำคัญเหมือนกันนะถ้าไม่ได้ฉีดแล้วก็เกิดมีปัญหาเรื่องการส่งมอบการต่างๆไม่มีปัญหาทั้งโลกในเวลานี้เพราะทุกคนมันต้องการวัคซีนด้วยกันทั้งหมดนะ เรื่องการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมเมื่อวานก็ประชุมไปแล้วนะผมก็คุยกับท่านรองนายกไปแล้ว แล้วก็เปิด เสรีให้สามารถนำเข้าได้แต่ต้องผ่านกติกาเพราะว่าอะไรเพราะเป็นวัคซีนที่ใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน นะเพราะฉะนั้น ไม่มีใครรับผิดชอบได้นอกจากรัฐบาลนั่นเองใช่ไหมจะต้องดูแลในเรื่องของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น ความเสี่ยง นะของผลข้างเคียงเหล่านี้ใช่ไหมเมื่อวานก็ทำเข้าใจไปแล้วนะกับกกร.ภาคเอกชนผมยินดีนะครับขอบคุณที่เขาจะมีส่วนร่วม แม้ท่านในเรื่องของการ อะไรวงเงินงบประมาณเขาพร้อมจะช่วยรัฐบาลก็ยินดีนะครับถ้ามันสามารถดำเนินการได้นะอย่างไรก็ตามผมก็ยืนยันว่ารัฐบาลจะทำอย่างเต็มที่ในการที่ทำให้พี่น้องประชาชนของเรานั้นปลอดภัยนะครับ แต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของพวกเราไปด้วยนะแล้วก็อยากให้ฟังช่องทางของรัฐบาลเยอะๆหน่อย นะที่ชี้แจงมาเนี่ยก็ต้องตั้งใจฟังนิดหนึ่งเพราะบางทีเป็นเรื่องสลับซับซ้อนนะจ๊ะ ถ้าเราไปอ่านทั่วๆไปในเนี่ยบางทีเป็นความคิดเห็นมันหลากหลายอ่ะใช่ไหมแล้วก็เลยไม่รู้เชื่อใครก็เลยไม่ได้ฟังรัฐบาลมันก็เลยเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะผมไม่โทษใครหรอก ยังไงผมก็รับ อยู่แล้วถ้ามันไม่ดีผมก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว แต่เราทุกคนเนี่ยพร้อมจะแก้ปัญหานี้ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเข้ามาถึงประเทศไทยที่เป็นปัญหาที่เป็นความเดือดร้อนที่มีความ ไม่ปลอดภัยรัฐบาลนี้แหละครับจะดูแลให้ท่าน และแก้ปัญหาทุกอย่างให้ดีที่สุดพร้อมๆกันไป นะหลายๆเรื่องด้วยกันท่านทราบดีอยู่แล้วปัญหาประเทศเราอยู่ที่ไหนกันบ้างเนาะ มันก็ต้องอยู่ที่พวกเราต้องร่วมมือกันทุกอย่างนะครับนะ แล้วอะไรก็ตามที่มันไม่เป็นประโยชน์ก็ อ่านได้นะแต่จะเชื่อหมดก็มันก็คงไม่ใช่หรอกมั้งเนาะ รัฐบาลก็เต็มที่แล้วล่ะ นะแต่ยังมีเต็มที่มากกว่านี้อีก มาตรการถ้ามันคุมไม่อยู่ก็ต้องแรงขึ้นแรงขึ้นซึ่งเราทุกคนคงไม่อยากไปถึงจุดนั้นนะครับก็เข้าใจตรงกันแล้วกันว่าผมก็เห็นใจพี่น้องประชาชนคนรายได้น้อยนะ เศรษฐกิจฐานรากก็เดือดร้อน SME ก็มีปัญหารัฐบาลก็กำลังเตรียมมาตรการทางด้านเศรษฐกิจ ในระยะนี้ต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับก็ขอเวลาสักนิดหนึ่งเพราะไม่ต้องเตรียมงบประมาณเตรียม หนทางแนวทางด้วยนะ หลายคนก็เสนอง่ายๆแจกเงินไปแจกเงินไป มันอย่างนั้นมันก็คงไม่ได้ทั้งหมดงบประมาณเราก็มีจำนวนจำกัดนะเนาะนะ มีจะถามอะไรไหม
ท่านนายกคะล่าสุดเนี่ยมีการออกมาพูดถึงสาเหตุการระบาดที่ทองหล่อค่ะ โดยบอกว่ามาจากไฮโซ6คนที่ไปบ่อนที่ฝั่งกัมพูชาค่ะ แล้วก็นำมาแพร่ที่ทองหล่อท่านได้รับรายงานเรื่องนี้มาไหมคะ
ตรวจสอบอยู่แล้ว
แต่ในกรณีนี้เนี่ยเป็นกระแสข่าวแบบนี้เนี่ยนอกจากการตรวจสอบแล้วจะมีมาตรการลงโทษไหมคะเพราะว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าว่าใครคือต้นเหตุที่แท้จริง ก็อาจจะส่งผลต่อประชาชนในเรื่องกำลังใจ
เหรอ
ดังนั้นก็คือกำลังสอบแล้วเขามีผลออกมาให้ท่าน
รับทราบ
ว่าในส่วนนี้
โอเค ผมไม่ตอบพอแล้ว
สถานการณ์ดีขึ้นจะมีการเคอร์ฟิวห้ามออกนอกบ้าน
ก็นี่ไงบอกว่าถ้าตอนนี้มัน control ได้2 อาทิตย์เนี่ยถ้ามาดูแล้วเป็นตัวเลขมันดีขึ้นนะถือว่า control ได้ก็ไม่ต้องไปหนักกว่านั้นไง ใครจะอยากทำอ่ะ ฮะ พอทำมามันก็ระยะแรกมันก็ดีไงแต่คราวนี้มันวันนี้มันต้องพูดหรือยังอ่ะใช่ไหม ก็ต้องเป็นระยะระยะนะเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่เธอถามมาเมื่อกี้มันก็สำคัญนะจะให้ผมให้หน่วยงานดำเนินการอยู่ไม่ใช่ประเด็นวันนี้ที่ผมมานะ
แต่คาดว่าสถานการณ์กรมควบคุมโรคได้รายงานไหมคะว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะลดลงจำนวนผู้ป่วย
เขาประเมินอยู่เขารายงานผมทุกวันนั่นแหละกราฟส่งผมทุกวันฉีดวัคซีนส่งผมทุกวัน สถานการณ์ระบาดทุกวันทุกจังหวัดผมอยู่ในโทรศัพท์ผมหมด ตลอด 24 ชั่วโมงผมรับข่าวทั้งหมด แล้วผมบริหารผ่านสบค กับในส่วนของสาธารณสุขผมก็ประสานกับท่านรองนายก รัฐมนตรีช่วยครม.ผมก็ได้ ย้ำเตือน หลายเรื่องนะก็ชมเชยอยู่แล้วล่ะ นะก็ขอให้ความร่วมมือแล้วกันนะมันไม่มีอะไรสมบูรณ์ 100% แต่อย่างน้อยเราก็ทำได้สัก 80-90 มันก็ยังดีกว่าไม่ถึงอ่ะใช่ไหม ปัญหาไม่ได้อยู่ที่รัฐอย่างเดียวมันอยู่ที่หลายๆส่วนด้วยกันนะ เรื่องวัคซีนจะนำเข้าไม่นำเข้ามันจะช็อตกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เรายืนยันว่ายังนำเข้าได้อยู่เนาะ หลายประเทศก็มีปัญหาละเพราะมันแย่งกันไงระบาดเยอะกว่าเรา แล้วโรงพยาบาลสนามของเราเนี่ยเห็นไหม อยู่เป็นผมก็อยู่นะเงี้ย ก็ดูแลดีที่สุดแล้วเนี่ย บางประเทศนะติดกันเยอะๆเนี่ย นอนเตียงกัน2 คนนะ ผมไม่อยากเอ่ยไปชื่อ
ท่านนายก ท่านนายกเห็นท่านนายกกำชับในเรื่องของสายด่วนกระทรวงสาธารณสุขค่ะทั้ง 1669 รวมถึง 1668 ด้วยไหมคะ
นี่
จะมีแนวทางแก้ปัญหายังไงคะ
ย้ำไปแล้วเดี๋ยวเขาดำเนินการอยู่ขณะนี้นะวันนี้ผมก็เอากระทรวงกลาโหมมาช่วยด้วย นะจะดำเนินการกันในตรงนี้ช่องทางตรงนี้นะครับจะต้องมีคนรับสายอันที่1อันที่2รถพยาบาลจะปู รวมศูนย์รวมจำนวนไว้แล้วจะฮะ เพิ่มคู่สายเพิ่มนะ ว่าผมก็ลองโทรแล้วก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ คือทุกอย่างรัฐบาลก็ต้องแก้ปัญหามันมีอยู่ อันนี้ต้องดูที่ว่าไอ้ที่ไม่รับเนี่ยมันเพราะอะไรเหมือนกันนะเราไปดูที่ เพราะโรงพยาบาลเขาเต็มหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เมื่อต้องขอความมือด้วยละกันเพราะโรงพยาบาลเอกชนก็มีโรงพยาบาลรัฐก็มีแต่เราก็ถือว่ายังรับไหวนะก็ขอมือกับสภาเขาเรียกอะไรล่ะ นายกสมาคม โรงพยาบาลเอกชนวันนี้เราขอบคุณคุณหมอเหรียญทองนะ ขยายอะไรต่างๆช่วยรัฐบาลเยอะนะก็เป็นตัวอย่างให้กับโรงพยาบาลอื่นด้วยแล้วกันนะผมต้องเอ่ยนาม แล้วก็ผู้บริจาคทั้งหมดที่ผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ โดยที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากผม ทุกคนก็พร้อมจะร่วมมือกันดูแลคนไทย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันนี้เราต้องบริหารความเข้าใจกันให้ได้บริหารความรู้สึกกันให้ได้ นะครับแล้วก็ร่วมมือกันอะไรไม่มีปัญหาก็บอกเราก็แก้ ไม่มีอะไรที่ทำได้ข้างเดียวแล้วไม่มีปัญหาหรอกครับไม่มีเพราะประชาชนคนเยอะไง นะคนตั้ง60 ล้านกว่าคนเนี่ย60 ล้านคน โอเคนะ
ท่านนายกคะคุณทักษิณออกมาให้ความเห็นนะคะเกี่ยวกับว่าจะช่วยประสาน
ท่านนายกคะ
ไม่ถามไม่
วัคซีน
เรื่องบุคลากร6คนที่แพ้วัคซีนซิโนแวคอะค่ะ
ตอบ ก็บอกแล้วแกความเสี่ยงไงมันมีความเสี่ยงอยู่ก็ต้องดูแลรักษาถ้ามันรุนแรงก็ต้องก็ไม่บอกว่าไปตามมาตรการทางการแพทย์เลยนะเดี๋ยวท่านที่ตอบเอง ผมก็เห็นข่าวมาแล้วล่ะผมก็เสียใจนะ เสียใจ อยากถามคนที่ไม่อยู่ในประเทศไทยมาถามผม ผมไม่รู้จักไม่รู้เรื่องเขา
ท่านนายกทำไมเห็นท่านนายกบอกว่าเดินหน้าในเรื่องของการเปิดประเทศโดยเฉพาะภูเก็ตโมเดลอะค่ะ
ก็เขาเตรียมไว้เป็น sandbox นะเป็น sandbox ไว้ที่ภูเก็ตโมเดลเขาที่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณวัคซีนที่เราจัดหาได้ ใช่ไหมวันนี้ก็ฉีดได้ประมาณสักมันมีอยู่สาม อำเภอใช่ไหมไอ้สามท่อนใช่ไหม หาดป่าตองอำเภอเมืองแล้วอะไรกันนะ อะไรกันนะ อะไร ป่าตอง ครับ อะไรนะ
ถลาง กระทู้ถลาง
ป่าแต่มันพื้นที่หาดมันเป็นอย่างนี้อยู่
ค่ะ
นั่นแหละเปล่าอันนี้เธอพูดถึงหาดมันมีตั้งตลอดทางออกมาใช่ไหมแต่อำเภอเป็นเขตอำเภออย่างนี้ใช่ไหมเราก็ให้ไปบอกว่าลองฉีดตรงนี้เขาทั้งสามส่วนเนี่ยสามตอนเนี่ยฉีดแล้ว20 กว่าเปอร์เซ็นต์ผมก็ลองบอกดูที่ว่าจะให้แต่ละอันเนี่ยฉีดให้ได้6 เดือนก่อนได้ไหมใช่ไหมเรามีเวลาอยู่ถึง พฤษภาใช่ไหมกรกฎาก็ดูอีกทีแต่ผมก็อยากให้เปิดให้ได้อะคราวนี้การเปิดก็ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเปิดไปหลายคนก็บอกเปิดแล้วคนจะมาเราต้องเตรียมความพร้อมเราสิจ๊ะ ถ้าเราทำให้พื้นที่เราปลอดภัยนะคนก็อยากคนอยากมาเมืองไทยอยู่แล้วล่ะพูดถึงอันที่จริงอะนะ บ้านเขามันหนาวมัน แข็งมันมีหิมะมีน้ำแข็งเขาถึงมาพักบ้านเราอ่ะนี่คือความดีของบ้านเรานะใช่ไหม เราก็ต้อง ทำยังไงให้คนเขายังชื่นชมเราเหมือนเดิม เราต้องไม่ขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันนะสิ่งสำคัญที่สุดนะ แม้มันแก้อะไรไม่ได้หรอกครับไม่มีอะไรที่มันแก้ได้นะจะเห็นได้ว่ามันทุกอย่างมันก็มีปัญหามีความแรงเกิดขึ้นทุกครั้งอะนะ โอเคนะจ๊ะ
ท่านครับท่านครับการที่รัฐมีนโยบายให้ผู้ป่วยเนี่ยต้องมากักตัวในสถานที่ของรัฐนะฮะท่านคิดว่าจะทำให้คนเนี่ยไม่กล้าที่จะออกมาตรวจโควิดมากขึ้นไหม
เอ๊ะผมว่ามันเป็นคำถามนี่ ไม่ใช่ก็เตรียมให้ทำ ก็เป็นนี่ตามกฎหมายต้องมานะเป็นกฎหมายนะ เพราะเป็นความปลอดภัยของคนอื่นเข้าใจไหม แล้วถ้าจะบอกว่าทำแล้วแล้วไม่กล้ามาแล้วผมทำไงไปจับมาไง ฮะมันก็ไม่ได้มั้ง ถ้าคุณไม่เห็นถึงความปลอดภัยของตัวเองครอบครัวของคนอื่นสังคมก็ ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะ หมดยัง
ค่ะ นายกเราโทรหมายเลขไหนคะที่ท่านติดต่อ 1669หรือ1668คะ
เราเลยประเด็น เสียกลัวโดน